เห็นได้เขาอ๋อนั่นไง เออนั่นไงบ้านถ้ำใช่ปะ
โอ้แม่
ใช่บ้านถ้ำปะ
ใกล้จะถึงยัง
ตาก็ ถึงแล้วนั่นไง
ถึงแล้ว
วัดอะไรนะ
วัดบ้านถ้
วัดบ้านถ้ำ
วัดบ้านถ้ำ
ถ่ายถ่ายถ่าย
อันหนุ่ม
นี่
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยแล้วเลี้ยว
ถ่ายยัง
ถ่ายวิดีโ
ซ้าย
เดี๋ยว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 
อ ถ่ายเอาป้ายที่แพท
เดี๋ยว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 เข้ากล้องอยู่ โอ้ยมองไม่เห็นเอาตรงนี้ก็ได้เอาตรงนี้ก็ได้เลยไปอีกหน่อย โอ้ไม่ถึง
แล้วถึงแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้สาวอีสานบ้านๆที่พาพี่น้องมา ขึ้นบันได <laughs> ไปนี่น้ำกันพี่น้อง ไปไหว้พระจ้า บันไดประมาณ จักขันบุละ สาวอีสานก็บ่ฮู้จักเนาะ พากันมาวัดบ้านถ๋ำจ้าพี่น้องกาญจนบุรี จ้ะ เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องที่ว่าได้มาวัดนี้ โอ้ย สิฮอด วัดบ่เนี่ยพี่น้อง
Oh no!
<laughs> แพนเหนื่อยแล้วแพน พักก่อน <laughs> เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะแพน
ลงมาต้องหิวแน่ๆเลยอ่ะ
เออ พี่น้องเอ้ย
ไม่เป็นไรมียาดม
กอย่าไม่เหนื่อยเลยอ่ะดูดิ กอย่าไม่เหนื่อยเลย เรามีดมกัน ไปพี่น้อง ย่างขึ้นบันไดกันต่อจ้า
แม่อย่ารองเท้าขาดนะ แม่ แม่ได้ยินเปล่าอย่ารองเท้าขาดนะ ใครจะรับคำขับรถค่ะ
เบิ่งวิวตารางพี่น้อง มันสิเป็นแม่น้ำภาคพุ่นน่ะ แม่น้ำกว้างๆเบิ่งบันได
อธิบายไว้สั้นๆแค่นี้ เนื้อหาสาระของพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ทั้งสิ้น พร้อมทั้งคำอธิบายขยายความให้เข้าใจชัดเจนขึ้น ทรงให้เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง
สองร้อยหกสิบเก้าขั้น
จึงหาความแน่นอนอะไรไม่ได้
ที่เราขึ้นมานะ ตอนนี้ขึ้นมาครึ่งทางละ
จึงต้องไม่ประมาทในธรรม คือ รู้เป็นรู้ตาย รู้นิพพาน รู้อานาปาน รู้มรณา รู้อุปสมานุสติ
ยังเหลืออีกครึ่งทาง
รู้จักจิตเสมอความไม่ประมาท
ตอนนี้
พี่ได้แป๊บนั่งกัน
รู้ธาตุรู้ว่าก็เป็นธรรมดาของผู้ที่ยังมีกิจที่ยังต้องปฏิบัติตัดกิเลสอยู่ เสขบุคคล
แต่สวยนะ
พระอรหันต์ท่านไม่มีกิจที่จะต้องตัดกิเลสอีกแล้ว
น่าจะเอาน้ำขึ้นมากินลืม
คืออเสขบุคคล
ลงไปซื้อทันไหม
ดังนั้น
อืมถ้าลงไปอีกรอบนี้ก็คง
จึงอย่าคิดตนเองคิดว่าตนเองดีแล้วเป็น
ได้หามกันแน่นอนแหละ
เพราะหากดีจริงๆ ทำไมที่ท่านพูด
เอารถกระเช้ามา
ข้างบนน่าจะมีน้ำขายเนาะ
พระพุทธองค์ทรงใช้สังโยชน์สิบ
เห็นไหมหนูบอกแล้วให้พกน้ำมาด้วย
เป็นเครื่องวัดความดีของคน
หนูก็บอกไม่ต้องพกแต่น้ำน้องมา
ไปขึ้นไปต่อ
ดีวันไหนก็ต้องตายวัน
เราขึ้นมาแพน
มาขึ้นไปดิ
ยกเว้นพระท่านได้ดีแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ด้วยศีล
มา เป็นการออกกำลังกายไปในตัวตัวเนาะ
สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
มีบันไดให้นั่งพักด้วย
ส่วนพวกเรามีศีลแค่
นี่
ต้องไปให้ถึงจุดที่หกให้ได้
ห้าข้อแปดข้อ อยู่ไม่ได้
การทำบุญไปในตัว
แต่หากผู้ใดปฏิบัติได้ ก็คงไม่มีใครอยากจะอยู่แม้แต่วินาทีเดียว ขออธิบายไว้สั้นๆแค่นี้
โอ้ สวยมากอ่ะ
ในที่สุดนี้
บันไดอ่ะ เป็นอุโมงค์
ผมขออาราธนาบารมี
นี่
คุณของพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง
จะเป็นอุโมงค์อ่ะ
ขอจงดลจิตท่าน
สองร้อยอัน
มหา
ก็ได้กับพี่น้องเมื่อกี้ว่าก็ลืมเลยได้มันเนี่ยขึ้นบันไดก็ได้
ผู้นำ ที่
สองร้อยหกสิบเก้าขั้นว่าสั้น เพราะว่าเอาอันผ้าปิดจมูกออกกัน ว่าสั้นสิเป็นลมเป็นแรง <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถนี่ มันมีมันมีล่าวพร้อมพี่น้องล่าวไว้จับ ว่าให้อันนั้น
และ
เป็นการส่งตัว
สวดอยู่กับพระธรรมอย่างต่อเนื่อง หากมีข้อสงสัยจากธรรมข้อใด ขอพระพุทธองค์ทรงพระเมตตาดลจิตให้เกิดปัญญา
เสียวๆเนาะเวลาเดินขึ้นแล้วก็หันหลังลงไปดูข้างล่างอะ
ความเป็นจริง
เสียวมากเลย
เป็น
เขาขึ้นมาทำได้ยังไงวะ
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยแห่งที่ชาติ
อืม
ทำได้ไงวะ
นำโตแพทย์หญิงศักดิ์ศรี ผู้
มีเรื่องราวด้วย
เป็นอุโมงค์ด้วยอ่ะสวย
มีเศรษฐีได้มาพบเห็นข้าวที่มีพื้นที่สวยงามกว้างขวาง
ในคอ
มีปล่อยให้
พระธรรม เล่มที่สิบเอ็ด ผมได้รับข่าวจากผู้หวังดีว่า
จึงนิมนต์หลวงพ่อทอง
มีผู้ปรารถนาดีต่อพระพุทธศาสนาหลายท่าน ได้นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งผมได้รวบรวม พิมพ์แจกในธรรมทานกันตามลำดับ จากเล่มที่หนึ่ง ปกสีฟ้า
แทนล่ะ
น้ำเงิน
แทนยังไม่มาเหรอ
เล่มที่สองปกสีเหลือง
เอาอุ้ม
เล่มที่สามปกสีน้ำตาลอ่อน
อะไรอ่านไม่หมดหรอกเนี่ย
ที่ท่านบอกไปก็เพราะผู้รับแจกไม่ทราบจึงเป็นความบกพร่องของผมเพียงแต่ผู้เดียว
เยอะ
และได้บอกไว้ชัดเจนในเล่มที่สี่ปกสีแดง
นี่ก็มี
จนมาถึงเล่มปัจจุบันคือเล่มที่สิบเอ็ด ท่านผู้ปรารถนาดีเหล่านั้น
ผู้ภาษาคนได้ปัจจุบัน
ต้องได้นำพระธรรมของพระพุทธองค์ไปลงเอง
ยังพบเห็นอยู่บริเวณถ้ำ
ซึ่งผมไม่เคยเห็นเลย
ด้วยความศรัทธานี้จึงสร้างพระพุทธรูป
เพราะเป็นคนโบราณ
เดินอุ้ม
และเห็นแต่
กว้างแปดศอกเศษสูงสิบเอ็ดศอกโดยเนื้อ
และคน มีแต่คนมาบอกเล่าให้ฟังเท่านั้น
ภายในไม่ทราบว่าเป็นอะไร
ว่ามันดีด้วยความดีของท่านเหล่านั้น
หลวงพ่อทองมียานแก่กล้ามาก
เมื่อปลายปีเก่าคือปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
เดินคำแก้ เรือเม
มีท่านผู้หวังดีเคยให้ผมไปลองดู
พี่น้องมาเด้อพี่น้องมาวัด
จึงนำที่จะนำเล่าให้ฟัง
บ้านถำน้ำกันพี่น้องมาไหว้พระ
ที่มองในแง่ไม่ดีด้วย
ผนังก็จะมีลวดลาย
พระธรรมไม่ได้เป็นเป็นคู่เสมอ
วาดเขียน
บุญคู่กับ
งามหลายงามหลายพี่น้อง
ดีคู่กับเลว จิตคู่กับคิด โปรดสังเกต ให้ถึงดี
วิวก็ดี
ตัดสินเรื่อง
สูงก็สูง
ในทางที่มีประโยชน์ลำดับนั้น
มีปองอันนี้พร้อมพี่น้อง
สองเรื่องเรื่องหนังสือ
จะเป็นปอง ปองระบายอากาศ
เว้นเฉพาะพระธรรมเท่านั้น
ติดแม่น้ำ
ที่มีจิตศรัทธาตั้งพิมพ์เฉพาะที่ลงในหนังสือเท่านั้น
ในระหว่างเลี้ยวซ้ายให้สาม
แจกใน ประกาศสิบพิมพ์ สี่หมื่นเล่ม
เอ้ยให้สาม
พอสี่เล่มแต่ละหนังสือที่สองแล้ว
ให้
บริษัทก็ขออนุญาตผมพิมพ์ครั้งละหนึ่งหมื่นเล่ม เพื่อแจกเด็กนักเรียน
ถึงประตูเมืองลับแล
ผมก็อนุญาตเพียงแต่ว่าต่อไปไม่ต้องขออนุญาตอีก ผมได้อนุญาตเฉพาะของที่พิมพ์ไว้แล้วนำไปจำหน่ายเท่านั้น
ปราสาททอง
หนังสือธรรมะจะถูกทำเป็นเล่มๆ จากอดีตถึงปัจจุบัน รวมไปถึงอนาคต ที่จะพิมพ์ต่อไปจนกว่าผมจะตาย ไม่มีการจำหน่าย ไม่มีการเรี่ยไร ไม่มีการหลอกลวง ผู้ใดใส่ร้ายตีป้ายข่มศรัทธา ท่านได้บริจาคไปมากนักในศรัทธาของท่าน ด้วยได้และกรรมฐานสี่เคยตัดสินท่านว่า ว่าทำบุญแล้วอย่าได้ไปสู่จิตล้วนเปลือยของสังคม ดังนั้นขอท่านได้เป็นสิริมงคลที่นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ผมเอง
ไม่เป็นไร มึงลองมึง มึงลอง
<laughs>
มา
ยังไม่ถึงไหนเลย บรรยากาศดีมาก ตอนขึ้นอะหวาดเสียวมากเลยอะ อึบ น่าถอดรองเท้า ถ้ำหลวงพ่อใหญ่ชินราช
เอาใครจะบูชาพานก็ได้นะตามศรัทธา
อ่า เข้ามาข้างในแล้วเย็นเย็น เอาเดี๋ยวออกก่อนหายใจไม่ออก มาข้างใน
อืมขึ้นแล้วก็ลง
พาพี่น้องไปกันต่อปะเนี่ย
โอ้ไม่ใช่ปุกกี้
แม่ย่าบัว บัวคลี่
ไม่ใช่ปุกกี้
อ๋อ
ไป
นั่งเก้าอี้ได้นะ
ไปดิเดินมา
หาที่นั่งอยู่
เดิน
เจอละ ก็พี่น้องบัดนี้ บัดนี้ก็ขาลงได้บัดนี้พี่น้องจ้าสิได้กลับกันแล้วจ้า วิวดีดีพี่น้อง อากาศก็เย็น บ่ร้อนจ้าพี่น้อง พากันย่างลงแล้วบัดนี้สิได้ไปวัดไอ้ถ้ำเสือต่อเนาะจ้าเพราะว่าวัดมันใกล้กัน
ไม่ชอบสีเขียว ชั้นมันเล็กหน่อย เอาสีเมื่อกี้อยู่
เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่ไงเข้าแค่
จ้า สูงคักอีหลีพี่น้องแต่ต้องมีความอดทนแน่เด้อจ้า
ไม่ค่อยแบบ
ผู้ใดสิขึ้นมาวัดนี้ก็ได้
อยากไปบนนู้นอ่ะ
ไปลูกไป
เสียดาย
สงสารแม่เถอะ
<laughs> สงสารแม่เถอะ
กลับลงไปซื้อโค้กใส่แก้วนะอุ้ม
อืมโค้กใส่แก้วเย็นๆไว้รอแม่
ไป
รอทุกคนด้วยนะ
เห็นไหมบอกแล้วให้เอาน้ำขึ้นมา
โอ้ยพอบอกหูเด้ เอาเก่งใช่ไหม นี่ไงลูก้
โอ เก่งจริงๆเลยตัวเล็ก
ดูจากหน้าผากแล้ว
<laughs>
ปากกาเต็มเลย
ตอนลงนี่โอ้โห ง่ายกว่าตอนขึ้นอีกอะ ตอนขึ้นนี่
ไงลูก กลัวเหรอเขาป้าเลย
ได้เหงื่อเป็นถัง
ป้าสวยออกสวยไม่ต้องกลัวเลย
<laughs>
แม่ น้องบอกแม่น่ากลัวที่
อ๋อเหรอ
มาแล้ว
ไม่ เออไม่ค่อยไม่ค่อยเหนื่อยแล้วตอนนี้เตี้ยๆหน่อย
แม่แม่อันนี้ถ่ายตัวมังกรหรือตัวพญานาค
ก็ยังชั่วหน่อยทีนะ
อันนี้ตัวตัวอะไร
ถึงที่ละ
ตัวพญานาค
ใช่เหรอ
ใช่นี่หัวนะ
ไม่ใช่ หนูจะพาไปดูตัวมังกร
ตัวมังกรแต่หัวพญาเหรอ
มะมะ
มังกร
โมอะมะโก อรกัน มะกรเลย เหมือนดราก้อนบอล
โอมซื้อโค้กใส่ถังด่วน
เนี่ย
ไปบริการน้ำดื่มหน่อย
เห็นไหมเนี่ย พญานาค
อุ้ม
มีอยู่แค่นี้ พญานาคมีอยู่แค่นี้
บริการน้ำดื่ม
ตัวมังกร
เอาเหรอ
แม่ก็ไปหาดูดิมังกร
เออเนาะ
อะไรอ่ะ
มังกรนะเนี่
มังกรไม่ใช่มังกร
มังกร
ยหัวพญานาคต่างหาก
มังกร มังกรมังกรจริงมังกรไทย
สวยจริงๆเลย
เออ
เขาอยู่ตัว นอกจากตรงนี้เราก็เก่งนะขึ้นไปถึงขนาดนั้น